ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SR CAE รีวิวศูนย์กลางขององค์การวิเคราะห์ด้านอากาศยานและเทคโนโลยีป้องกันประเทศระดับลึก วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่เรื่องราวสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงความสมดุลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเงียบๆนั่นคือการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon จำนวน 14 ลำ และระบบตรวจการทางอากาศ SAAB 340 จากนอร์เวย์สู่กองทัพอากาศไทยการส่งมอบครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเพิ่มขีดความสามารถด้านอาวุธเท่านั้นแต่มันคือการอัปเกรดโครงสร้างการป้องกันประเทศทั้งระบบ เริ่มจากพระเอกของวันนี้ F-16 Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่แบบ multirole ที่ถูกขนานนามว่าเป็นกระดูกสันหลังของหลายกองทัพอากาศทั่วโลก แม้จะถูกใช้งานมานานหลายสิบปีแต่ F-16 ก็ยังพิสูจน์ให้เห็นว่ามันยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่น่าเกรงขามที่สุด มีความคล่องตัวสูงอัปเกรดได้ง่าย และรองรับภารกิจได้หลากหลาย เครื่องบินทั้ง 14 ลำที่ไทยได้รับจากนอร์เวย์นั้น ผ่านการตรวจเช็คและปรับปรุงอย่างสมบูรณ์เพื่อให้พร้อมใช้งานทันทีในมาตรฐานนาโต ตัวเครื่องมาพร้อมการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวสูง ด้วยปีกทรงเดลต้าและห้องนักบินแบบ canopy โปร่งใสทำให้นักบินมีทัศนวิสัยรอบตัวชัดเจน โครงสร้างของตัวเครื่องสามารถทนแรง G ได้ถึง 9 เท่า และเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW200 ให้แรงขับสูงสุด 23,770 ปอนด์ทำความเร็วได้ถึงแมค 2ในด้านภารกิจ F-16 สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการครองความเหนือกว่าในอากาศ Air Superiority โจมตีภาคพื้นดิน Ground Attack ปราบระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก SEAD หรือทำหน้าที่ลาดตระเวนทางอากาศ Reconnaissance ด้วยระบบเรดาร์ and APG 66 หรือรุ่นอัปเกรดอย่าง and APG 68 ที่ติดตั้งมาในเครื่องรุ่นหลังๆทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ในด้านอาวุธ F-16 รองรับอาวุธหลากหลายชนิดตั้งแต่จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ M-9 Sidewinder และ AIM 120 AMRAAM สำหรับการรบกลางอากาศ จรวดนำวิถี AGM 65 Maverick สำหรับโจมตีภาคพื้นดิน ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ GBU 12 ปเวรวมถึงปืนกลแบบ M61 วูลกันขนาด 20 มิลลิเมตร สำหรับการรบระยะใกล้ แต่สิ่งที่ยกระดับขีดความสามารถของ F-16 ไปอีกขั้นคือการทำงานร่วมกับระบบตรวจการทางอากาศ SAAB 340 AEW และ C ซึ่งเป็นดวงตาในท้องฟ้าให้ภาพรวมของสนามรบแบบเรียลไทม์ ระบบนี้ติดตั้งเรดาร์ Erieye บนสันหลังของเครื่องบินให้การครอบคลุม 360 องศาตรวจจับได้ทั้งเป้าหมายที่ระดับสูงและต่ำในเวลาเดียวกัน เรดาร์ Erieye ที่ทำงานในย่านคลื่น S-band สามารถตรวจจับเครื่องบินขนาดเท่า F-16 ได้ในระยะกว่า 300 กิโลเมตร และติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันมากกว่า 200 เป้าหมายระบบนี้ไม่เพียงแต่ใช้ตรวจจับเท่านั้น แต่ยังสามารถควบคุมและสั่งการภารกิจจากอากาศได้โดยตรง เมื่อทำงานร่วมกัน SAAB 340 จะทำหน้าที่ค้นหาและชี้เป้าหมายล่วงหน้าให้กับฝูงบิน F-16 โดยที่นักบินไม่จำเป็นต้องเปิดเรดาร์ของตนเอง ลดความเสี่ยงจากการถูกตรวจจับในเชิงยุทธวิธีนี่คือการเปลี่ยนแนวคิดจากการตอบสนอง มาเป็นการเตรียมพร้อมเชิงรุก สร้างเครือข่ายการป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการ IAD SAAB 340 ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบภาคพื้นดิน เครื่องบินไร้คนขับและเรือรบเพื่อสร้างภาพรวมยุทธศาสตร์การควบคุมท้องฟ้าแบบครบวงจร ทำให้ไทยสามารถวางกำลังในลักษณะที่ชาญฉลาด ลดช่องโหว่จากการรบยุคใหม่ที่อาศัยความเร็วและข้อมูล ด้านการวางกำลังเครื่อง F-16 จะประจำการอยู่ในฐานทัพอากาศหลักอย่างกองบิน 1 โคราชหรือกองบิน 4 ที่นครสวรรค์เพื่อครอบคลุมทั้งภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสามารถตอบโต้ภัยคุกคามทางทะเลได้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ส่วน SAAB 340 จะหมุนเวียนบินตรวจการจากฐานทัพกลาง ทำหน้าที่เสมือนศูนย์บัญชาการกลางลอยฟ้า ในเชิงยุทธศาสตร์การผสมผสานระหว่าง F-16 และ SAAB 340 จะสร้างรูปแบบการป้องกันหลายชั้น เป้าหมายถูกตรวจพบก่อนเข้ามาในน่านฟ้า ส่งข้อมูลให้ F-16 สกัดกั้นด้วยขีปนาวุธนำวิถีกลางอากาศ หากเป้าหมายยังหลุดเข้ามาระบบป้องกันภาคพื้นดินก็จะเข้าสกัดขั้นต่อไป การป้องกันจะไม่ใช่แค่เรื่องของปฏิกิริยาอีกต่อไป แต่กลายเป็นการจัดการเชิงรุกแบบมีข้อมูลนำ ในแง่ขององค์การฝึกและซ่อมบำรุงกองทัพอากาศไทยมีประสบการณ์ในการใช้ F-16 มานานหลายสิบปีทั้งนักบินและช่างเทคนิคมีความคุ้นเคยอยู่แล้ว การนำเข้ารุ่นจากนอร์เวย์ถือว่าเป็นการเสริมกำลังแบบต่อเนื่อง โดยมีการฝึกอบรมและปรับโครงสร้างการซ่อมบำรุงล่วงหน้าอยู่แล้ว F-16 เหล่านี้ยังสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมในอนาคต เช่น ติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่หรือระบบลิงก์ข้อมูลขั้นสูงเพื่อยืดอายุการใช้งานอีก 10-15 ปี ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าก่อนจะก้าวเข้าสู่ยุคของเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 เช่น F-35 ด้านภูมิรัฐศาสตร์การรับมอบอาวุธจากนอร์เวย์ซึ่งเป็นประเทศสมาชิกนาโต้บ่งบอกถึงความตั้งใจของไทยที่จะกระชับความสัมพันธ์ทางทหารกับโลกตะวันตก และลดการพึ่งพาเพียงประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะ สิ่งนี้มีนัยสำคัญในบริบทของความตึงเครียดในทะเลจีนใต้และภูมิภาคอินโดแปซิฟิก นอกจากนี้เครื่องบินเหล่านี้ยังสามารถใช้ในภารกิจเพื่อมนุษยธรรม เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยการค้นหาและกู้ภัยทางทะเลหรือลาดตระเวนตรวจสอบภัยพิบัติ ด้วยกล้องและระบบเซ็นเซอร์พิเศษ ซึ่งเป็นบทบาทที่มีความสำคัญมากขึ้นในยุคที่ทหารต้องทำหน้าที่หลายมิติ สุดท้ายนี้ในมุมเศรษฐศาสตร์การจัดซื้อเครื่องบินจากนอร์เวย์ถือว่าเป็นการตัดสินใจเชิงประหยัด ได้อากาศยานคุณภาพในราคาย่อมเยา โดยไม่ต้องรอการผลิตใหม่หรือเสี่ยงกับความล่าช้า และสามารถนำงบประมาณที่เหลือไปใช้ในการอัปเกรดด้านอื่น เช่นการป้องกันไซเบอร์อากาศยานไร้คนขับหรือระบบเรดาร์ภาคพื้นดิน ทั้งหมดนี้ทำให้การส่งมอบ F-16 และ SAAB 340 ครั้งนี้เป็นมากกว่าการซื้อขายอาวุธมันคือการปรับยุทธศาสตร์ทั้งระบบ ยกระดับศักยภาพของกองทัพอากาศไทยให้สามารถ ตรวจจับตอบโต้ป้องกัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพในโลกยุคใหม่ ขอบคุณที่ติดตาม SRCAE Review ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดอย่างไรกับการอัปเกรดกองทัพอากาศไทยในครั้งนี้ เครื่อง F-16 เหล่านี้เพียงพอหรือไม่ หรือควรก้าวสู่เทคโนโลยีใหม่เร็วกว่านี้ พบกันใหม่ในตอนหน้าที่ซึ่งเราจะพาคุณบินลึกไปในโลกของเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน SRCAE Review ขอให้คุณปลอดภัยในทุกเที่ยวบิน และเฉียบคมในทุกภารกิจ